ตั้งแต่เริ่มใช้ TA Cream เนี่ยรู้สึกว่าแผลดีขึ้นมากเลยค่ะ เห็นผลตั้งแต่ใช้วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม จะเห็นผลชัดเจนเลย ก็คือรอยแดงของแผลเนี่ยจะลดลง รวมทั้งตัวแผลเองเนี่ยก็จะนิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความเจ็บของแผลก็จะลดลงด้วยค่ะ
ครับสำหรับเทคนิคในการทายานะครับเพื่อลบรอยแผลเป็นนะครับ เราสามารถใช้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ TA Cream หรือกลุ่มเพนิซิลลินอะไรก็ได้นะครับ ที่จะสามารถที่จะทาตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ผมผมจะนิยมให้ใช้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ TA Cream นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะสามารถที่จะทาได้ง่ายและหาซื้อได้ง่ายนะครับ ทาประมาณขนาดนี้ครับ แล้วก็ ทาตามแนวแผลนะครับ ทาตามแนวแผลนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพอเราทาปุ๊บแล้วก็คลึงโดยรอบนะครับ คลึงโดยรอบ หลังจากคลึงโดยรอบแล้ว เราก็จะเริ่มใช้นิ้วนะครับ นวดไปมานะครับ แบบนี้ครับ ตามแนวแผลนะครับ พอนวดนะครับ จะสังเกตว่าหลังจากทำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณวันที่สองวันที่สามเนี่ย บริเวณแผลเป็นเนี่ยจะนิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จะยุบตัวลงนะครับ ปกติแล้วอย่างน้อยๆ แนะนำให้ใช้เวลาประมาณ สามถึงหก สัปดาห์นะครับ เรื่องของแผลเป็นเนี่ยเขายุบตัวลงแล้วก็รอยแดงเขาจะลดลงเนี่ยครับ